ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนการสื่อสารคือสิ่งที่เกิดขึ้น แทบจะตลอดเวลา คำพูดที่เปล่งออกมาอาจดูเหมือนเพียงลมปาก แต่ความจริงแล้วมันมีพลังมากกว่านั้น มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ในพริบตา หรือในขณะเดียวกันก็สามารถทำลายความรู้สึกของใครบางคนได้ในชั่ววินาทีเดียว หนังสือแค่ใช้คำให้เป็น พูดไม่ต้องเก่งก็พลิกสถานการณ์ได้ ได้ย้ำให้เราเห็นความสำคัญของคำพูด และเปิดเผยสิ่งที่เราไม่ควรปล่อยให้หลุดออกมาจากปาก เพราะแม้เพียงประโยคเดียวก็อาจทำลายความสัมพันธ์ ความน่าเชื่อถือหรือแม้แต่โอกาสดีๆในชีวิต สิ่งแรกที่ควรจดจำไว้เสมอคือการให้คำแนะนำกับใครบางคน ควรเกิดขึ้นในจังหวะที่เขาร้องขอ เพราะในหลายครั้งคนเราไม่ได้ต้องการคำตอบหรือแนวทางจากใคร แต่อยากแค่มีใครสักคนที่ตั้งใจฟังอย่างแท้จริง การยื่นมือเข้าไปช่วยโดยไม่ได้ถูกขออาจกลายเป็นการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวโดยไม่รู้ตัว การตัดสินผู้อื่นจากเพียงสิ่งที่มองเห็นภายนอกก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรระวัง เพราะไม่มีใครรู้ว่าภายใต้รอยยิ้ม หรือการกระทำของใครคนหนึ่งซ่อนอะไรไว้บ้าง การเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นสิ่งที่ควรทำก่อนจะเอ่ยคำวิจารณ์ใดๆ ในวงสนทนาการซุบซิบนินทาอาจดูเหมือนไม่ใช่เรื่องร้ายแรง แต่จริงๆแล้วมันสะท้อนถึงนิสัยที่ยินดีจะสนุกกับความทุกข์ของคนอื่น การพูดถึงเรื่องเงินหนี้หรือสถานะทางการเงินของใครก็เช่นกัน มันคือการก้าวข้ามเส้นของความเป็นส่วนตัวโดยไม่สมควร ความบอบช้ำในอดีตของใครคนหนึ่ง อาจเป็นเรื่องที่เขาต้องใช้เวลานานกว่าจะผ่านพ้นไปได้ ดังนั้นหากเขาไม่ได้เอ่ยปากขอคำปรึกษา เราก็ไม่มีสิทธิ์จะรื้อฟื้นขึ้นมา เพราะแม้เจตนาเราจะดีแต่มันอาจสร้างบาดแผลซ้ำซ้อนให้เขาโดยไม่ตั้งใจ ในขณะเดียวกันเราเองก็ควรรู้จักรักษาความลับของตัวเองให้เป็น เพราะทันทีที่เราเล่าให้ใครฟัง สิ่งนั้นจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไป ความลับที่เปิดเผยแล้วย่อมเปลี่ยนมือได้เสมอ และอาจถูกตีความหรือเผยแพร่ในรูปแบบที่เราไม่ต้องการ นอกจากนี้การเปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองในบางครั้งอาจดูเหมือนเป็นความกล้าหาญ แต่ในโลกที่ไม่ได้มีแต่คนหวังดีข้อมูลเหล่านั้น อาจถูกใช้เพื่อทำร้ายหรือสร้างผลประโยชน์ให้กับผู้อื่นที่ไม่หวังดี การพูดถึงความล้มเหลวของตัวเองบ่อยครั้งก็อาจทำให้คนอื่นมองเราว่าเป็นคนขี้แพ้ ทั้งที่แท้จริงแล้ว เราอาจแค่กำลังอยู่ระหว่างเส้นทางของการพัฒนา เมื่อเรามีเป้าหมายสิ่งสำคัญคือการรักษาไว้เป็นพลังงานภายในก่อนที่จะบรรลุผล เพราะหากเราประกาศออกไปแต่กลับไม่สามารถทำได้อย่างที่พูด คนรอบข้างอาจมองว่าเราเป็นคนที่ดีแต่พูดไม่รู้จักลงมือจริง สถานะทางการเงินก็เป็นอีกเรื่องที่ควรเก็บไว้กับตัว เพราะเมื่อตัวเลขในบัญชีถูกเปิดเผยมุมมองของคนรอบข้างอาจเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นอาจเริ่มมีช่องว่าง เพราะเรื่องของเงินสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ได้อย่างน่าแปลกใจ ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น เราไม่มีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของหรือเปิดเผยให้ใครรู้ เพราะนั่นคือการละเมิดความไว้วางใจที่เขามีให้กับเรา ในทำนองเดียวกันการพูดถึงอดีตคนรักในทางลบ แม้จะผ่านความเจ็บปวดมามากแค่ไหน ก็ไม่ควรถูกนำมาเปิดเผย เพราะช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกันควรถูกให้เกียรติแม้จะจบลงแล้วก็ตาม คำพูดเกี่ยวกับรูปร่างภายนอกของใครบางคนก็เป็นเรื่องที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะมันสะท้อนถึงการขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์ ความฝันของใครก็ตามก็เช่นกัน ไม่ควรถูกทำลายด้วยคำพูดเหยียดหยาม แม้มันอาจดูไร้สาระในสายตาเรา แต่มันอาจเป็นสิ่งเดียว ที่ให้แรงบันดาลใจแก่เขาในยามยาก ความยากลำบากของผู้อื่น ไม่ควรถูกมองข้าม เพราะเบื้องหลังของความพยายามที่เราไม่เข้าใจ อาจมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ ชีวิตส่วนตัวของผู้อื่น แม้เราจะหวังดีแค่ไหน ก็ไม่ควรแสดงความคิดเห็น หากไม่ได้รับการร้องขอ เพราะนั่นอาจทำลายความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่โดยไม่รู้ตัว ปัญหาภายในความสัมพันธ์ของตัวเองก็เช่นกันแม้เราจะต้องการคำปรึกษา แต่ควรเลือกเล่าให้กับคนที่ไว้ใจจริงๆ ไม่ใช่เปิดเผยให้ใครก็ได้ฟัง เพราะเรื่องของสองคนอาจกลายเป็นเรื่องของทั้งสังคมได้ในเวลาไม่นาน การรับฟังข้อมูลจากบุคคลที่สามโดยไม่ตรวจสอบให้แน่ชัดก็เป็นอีกหนึ่งกับดักของคำพูดที่ควรระวัง เพราะเมื่อเราบอกต่อสิ่งที่ไม่เป็นความจริงมันอาจนำมาซึ่งความเข้าใจผิด และสร้างความเสียหายให้ทั้งเราและผู้อื่นได้อย่างมหาศาล สุดท้ายอย่าบอกใครในสิ่งที่คนอื่นพูดลับหลัง เพราะนั่นคือการส่งต่อพลังงานลบที่อาจสร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น แม้เราจะรู้ความลับแต่ไม่จำเป็นต้องนำไปพูด เพราะสิ่งที่คนอื่นเลือกพูดเมื่อไม่มีใครได้ยิน ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากให้เผยแพร่ หนังสือเล่มนี้จึงไม่ได้แค่สอนให้พูดเก่ง แต่สอนให้รู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด เพราะคำพูดคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ และเมื่อเราใช้มันอย่างถูกต้องไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างราบรื่น แต่ยังสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่ตึงเครียดให้กลายเป็นความเข้าใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นได้อย่างไม่คาดคิดเลยทีเดียว